อยู่ในห้อง วี พี ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไอ้นมเติมดิ
เข้าได้ไหม
ไม่มีตังค์อะ
<laughs> เอ้ย
แค่การแต่งตัวกูก็หมดไปหลายบาทแล้ว
ชุดชุดชุดเนี้ยนะ
เท่าพวกกูหรอก
อืม
โอ้พวกกูนี่หมดเป็นพันอะ
หมดไม่เท่าพวกกูหรอกไอ้น้องไม่ใช่กูหมดเป็นพันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
กูมีประมาณสามสี่ชุดสำรองอะเปลี่ยนอะ พร้อมลั่นอะไอ้เหี้ย
เอ้ากูตายใต้น้ำ
โอ้
กดรี respawn ใหม่น้อง
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ถึงเนี่ยกูกูจมน้ำตายเนี่ย
เออก็มึงนั่นแหละมึงก็ respawn มาใหม่
ไม่ใช่ใน FiveM ไม่เหี้ย
เอ้าเหี้ยเอาใช่
โอ้ดิเช็ด
ไม่มีอะไรหรอกช่วงแรก
เฮ้ย
นี่คืออะไร
เฮ้ยข้างหน้าใครไอ้ติน
ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีไม่เห็นไม่เห็น
ตินข้างหน้าใคร
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เข้าไปทักดิ
ทักอะไร ทักอะไร
อุ้ยเหี้ยตกใจเหี้ย
ว้ายเหี้ย
อุ้ย อุ้ย
แม่ เว้ย เอ็งมาหลอกกูมาทิ้งอะไรจดหมายอะไรเนี่ย
เหี้ย นี่จำจำสแกร์ปะเนี่ย
What does that mean?
เฮ้ย
You do sad me.
Where's that sound coming from?
What is do
เฮ้ย
ว้าว
โอ้เหี้ยกูตาย
ตาย อ่ะ น่ะกูคงจะทะลุหน้าจอไปได้แล้วแหละ
It gets worse every night.
มันแย่ทุกคืนเลยอ๋อกูฝันเหรอเนี่ย
โอ้โห
ใช่เหรอ เยี่ยมดูดิอ่ะไอ้ยี่กูไม่อยากมีบ้านอย่างนี้เลยไอ้สัตว์
อันนี้เราอยู่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ขาคนใช่ปะวะเอาประตู
ใช่เหรอ ประตูพี่ซุง
จะไม่เจอ
Maybe if I find it, I can finally find.
ยัง มีบล็อก ไม่มี โอ้ยเฮ้ยกูไม่ไหวแล้ววะ
กูต้องไปห้องไหนอะห้องนี้เหรอ
ไม่เอาห้องซ้ายแน่เลย ใช่ปะเอ้า
ไม่ใช่พี่
ตรงไหนวะ
กุญแจมันมีกุญแจอะ
ข้างล่างเหรอ
ห้องไหนอะ ด้านล่างเหรอ
ด้านล่างปะ
ไม่รู้อะ
อยู่ทางเดียวแล้วแหละด้านล่างแหละ ห้องซ้ายปะ
ใช่ไหม ใช่เหรอ
Why is the light?
ว้าย
เหี้ย
ไอ้สัสพ่อมึงไอ้คุ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอะ เฮ้ยควายมันมีตัวอะไรมาแน่ เหี้ยเอาแล้วไง
อุ้ย
อะไรอะ
ใครอะ
แม่เราเหรอ ใช่แม่เราหรือไปไหนต่อ
คุณ ต้องไปข้างบนปะ
ใช่เหรอ
กุญแจกุญแจ เหลือแค่ชั้นบนปะที่ยังไม่ได้เปิด
อร่อยไหม
อร่อยอะไรอะ
อร่อยอร่อยมาก
อะไรวะ
ไม่ได้คุยกับพวกมึง
เอ้า
อ้าว
คืออะไรเอ้า อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้โห
อุ้ยอะไรอ่ะเหี้ย
อือหือโซฟี
อุ้ย เยโซฟีว่าไงน้องชาย
เฮียโซฟี แบบกระชับ
เออ ใช่เหรอ
ไม่ใช่เหรอ อ้าว
ไปเหี้ยแล้วไปเหี้ย
อุ้ย
กูต้องไปใช่ไหม
โอ้โห
ล็อกพี่กุญแจ
เอากุญแจอ่ะ เนี่ยไม่ได้เหรอ
ไป
ไง
พี่ต้องเปิด
อุ้ยเหี้ย เหี้ยพ่อมึงไอ้เอ้ย โอ้ย โอ้โห
เมาส์กูหลุดเลย
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าแม่งจะไม่จำสเกตสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
เมาส์กูหลุดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งหลอกเรา
อีโซฟีเด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ ช็อตที่จะ jump scare แม่ง
I haven't been in this room since their death.
ไม่ jump scare ไอ้เวร
โอเคได้ละไอ้เหี้ยกูกดขากลับไปกูว่าเจอแน่เลยว่ะ
โอ้ อุ้ยเหี้ย โอ้โห
สัตว์
แม่ง ไอ้เหี้ยกูหยิบไอ้นี่ได้ไหมไม้กางเขนน่ะ
เอาไปเลย เอาไป
ไอ้ที่แปะอยู่น่ะ เอ้ ไปดิวะ อุ้ย
ใครที่มังเป็นคงทามก็ให้ไปหักคอคงทาม
ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูว่าแล้วฉาก
อุ้ยอุ้ย
cutscene ต้องมา
โอ้
เออปวดหัวปวดเหี้ย
จะบ้าเหรอเนี่ย
กูโดนควบคุม
ปวดหัว
กูโดนควบคุมอะ
อุ้ย
อะไรอีกเนี่ย
นี่ตรงไหนอีกแล้ววะเนี่ย
แล้วทำไมรอบนี้พี่กูคาน
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
นะ
อ้าวเอามึงก็คานอ่า
Was Sophie's and my parents' death really?
เฮ้ยไอเทว
อะไรอีกเนี่ยไอ้
I, I
เป็นเมนเหรอน้อง
เหี้ยพัก โอ้โหเมนมึงเต็มจอเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดหมดตัวแล้วมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เมนมึงเยอะไปน้อง
เฮ้ย
อุ้ย ไอเดว
ฮะ
ไอเดวทำไรตรงนั้นอ่ะไอเดว
อย่า อุ้ย
เขาดูกับคลิปอันนี้
เฮ้ยใช่เฮ้ย
ตกผามันให้ตัดคลิปตกผา
ไอเดว
So,
โซโซฟี
Sophie? Is that you?
เออ
เนี่ย
Wait.
เออเฮ้ย
อ่าน หมิ่นอยู่ไง
Something is not right. This wasn't Sophie. Her eyes were black.
เฮ้ยมึงอยู่ไหนเอ้า
Like something was taking control over her.
กูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วย
I must find her quickly.
มันไปยังวะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไอ้เดียวอย่าทำอะไรกูนะเว้ย
กูไม่ได้ท
กูเพื่อนมึงนะ กูเพื่อนมึงนะเว้ย
ไปแล้วโอ้
เดี๋ยวอย่าอย่ากูเพื่อนมึงกูเพื่อนมึงเพื่อน
ย
ำไอ้เหี้ยตินนี่
กูเพื่อนมึงกูเพื่อนมึง
ไปไหนต่อ ทางมะ
เล่นกับมึงตอนไหนวะ
กูเพื่อนมึงนะอย่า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 
อย่าดื้ออย่าดื้อไอ้เหี้ยโอ้ยอะไรวะ
ไม้ไม้ไม้
อ๋อ หวยเอ้ย ไปไหนต่อ
กูต้องไปไงอะไปไหนต่อ
โดนอะไรกัดอ่ะ
ไหนอะ ไปไหนอะ
โดนกัดตรงไหนหน้าคอมเนี่ยนะ
เหี้ย
ไอ้สัตว์พ่อมึงไอ้คุย